กันเกาทองหลางพระยุงขนุนทรงบาดาลนะครับยะถินทกิโรปัทวิงสิโตสิยาจตุปิวาเตพิอสัมปิโกตถูปมังสัพริสังวดามิพระริยเจ้าอรหันตสาวกแห่งองค์พระสัมมาเป็นผู้มีปกติตั้งมั่นบ่หวั่นไหวประดุจดังเสาเขื่อนติดตอกตั้งมั่นลงในแผ่นดินโตโพธิยาโมเลพุทโธละชยะชโยธัมโมละชยะชโยสังโฆละชโยชยะพวกเราทั้งหลายชโย ชโยชโย รวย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 
Hi สวัสดีค่ะบีบีนะคะ
สวัสดีค่ะหลิวค่ะ
อ่าอยากจะสอบถามลูกค้านะคะว่ามาเจอที่ดินตรงนี้ได้ยังไงแบบความเป็นมาตอนแรกที่แบบว่าไปดูอีกที่หนึ่งเนาะแล้วก็แบบว่าตอนแรกมาส่งใช่ไหมคะ
ใช่มาส่ง
มาส่งพี่หลิวซื้อเนาะใช่
แม่น
คือตอนแรกคือ หลิวอะมองหา
บ้าน
บ้านมองหาที่อยู่
ใช่
ก็คือเราอยู่คอนโดไงอยู่ในเมืองทีนี้เนี่ยโรงงานที่เราทำงานอะอยู่สันทราย
อ่า ใช่
ก็เลยแต่ก็มามองหาบ้านที่อยู่อาศัย
อยากได้บ้านค่ะ
ละแวกนี้หลายๆที่แล้ว
อ่าใช่
ก็ไปดูมาหลายที่อยู่
อ่าแล้ว
จนป้าบอกว่ามีที่แถวแถวหน้าวัดให้มาดู
อ๋อ อ่าค่ะ
แต่ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะชอบเนาะ
ใช่
น้องสาวก็มาส่งเพราะน้องสาวอยู่สันทราย ทีนี้ก็พากันมาดู เห็นแล้วก็คือใช่เลย
แต่ที่จริงจะไม่มาแล้วนะ เพราะว่าไปเหมือนจะไปจองอีกที่หนึ่งแล้วใช่ค่ะ
ใช่ ที่หนึ่งนะ อ๋อแล้วก็แบบด้วยความที่แบบว่าอยากอยู่ติดกัน
อีกคง
ใช
ด้วยกันทั้ง
่
ใช่
สองหลังแล้วหลังหนึ่งมันเล็กหลังหนึ่งมัน
เฮ้ยมันใช่เฮ้ยมันใกล้กับที่เราทำงานไงกับโรงงานผลิต
โรงงาน
อืม
สลัดของเราเนาะเฮ้ยเรามาอยู่ด้วยกันไหมอย่างเงี้ยก็เออเอาก็เอาอย่างเงี้ยแต่คนนี้เอาก่อนนะ
ค่ะ
<laughs> เลยต้องมาเอา
<laughs> มาส่ง
สองแปลงสามแปลงไปเลย
สามแปลง <laughs> มาส่งคน คนนี้มาซื้อคนนี้มาส่งคนมาส่งได้สองแปลงใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ ใช่
คนมาซื้อได้หนึ่ง
คนมาซื้อได้หนึ่งแต่ก็กว้างมากนะคะ
ค่ะ วันนี้เนาะมายกเสาเอกเนาะให้ลูกค้าแบบรู้สึกยังไงบ้างแบบมีการเตรียมอะไรให้หมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็
ดีอ่ะ
สบายสบาย
สบายสบายดีมากเลยค่ะ
สบายสบาย
<laughs> ดี
เป็นกันเองด้วย
เตรียมตัวเข้าอยู่อย่างเดียวเลย
เลิศมากค่ะ
ไม่ต้องปวดหัวนะคะไม่ต้องเตรียมการใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ใช่
QDHouse เตรียมให้เราหมดเลยประทับใจมากค่ะ
ประทับใจจบที่เดียวค่ะ QDHouse นะคะ
อ่าโอเคค่ะ
<laughs> เลิศมากค่ะ
เทียนขวา ซ้ายมือเฮาแต่ขวามือพระพุทธเจ้านะครับเทียนสองเล่มนี้บูชาพระ อิ มินาสักกะเรนะ เพื่อจะขอพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพผู้ดำรงอยู่แล้วด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่มีพระบรมสารีริกธาตุมีพระอรหันตธาตุที่เป็นมหามงคลบารมีรินอินทาธิราชเจ้ามาช่วยปกปุณณเท้าจตุโรคมาช่วยประคับประคองทั้งสี่ทิศองค์พระพรหมาธิบดี นะครับกันเกาทองหลางพระยุงขนุนทรงบาดาลนะครับยทินทกิโรปัทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตพิอสัมปิโกตถูปมังสัพริสังวดามิพระริยเจ้าอรหันตสาวกแห่งองค์พระสัมมาเป็นผู้มีปกติตั้งมั่นบวันไหวประดุจดังเสาเคือนติดตอกตั้งมั่นลงนามินามีนามาพุทโธมัตธัมโมมัตสังโฆมัตพุทธังขอดเงินขอดคำโลโหขอดแตะขอดว่าโอ้ปุ่มแตะปุ่มว่าพุทโธขอดเงินขอดคำธัมโมขอด จายันโตโวเตยาโมเลสากายานังนาเทธัมโมละชยะชโยสังโฆละชโยชยะพวกเราทั้งหลายชยโย ชยโย ชยโย รวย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  เงินต้องมาก่อนนะครับเนอะเป็นหมื่นล้านพันล้านต่อไปเขาก็ไปลงทุนตลาดทองคำนะครับตอนนี้ก็สีลันนัมเบอร์ที่1นะเจ้าตอกใจกลางไม่สีซุกนะครับ ลันนัมเบอร์ที่2ตอกที่4ของวันนี้นะครับมุม พุทโธมัดธัมโมมัดสังโฆมัดผู้ข้าขอขอดเอายังเงินเอายังคำ32ขวัญพระเจ้าเสาเอกมาโดยสะสนสะสู่มาอยู่กติปาสัมปรัง10 ปีเบือไปตั้งอื่น เอาไผ่มือติ๊บเหมือนด้วยโคตร เนี่ยอูเลนเอาหม่วนๆกันไปอย่าไปเขียดชีวิตนะครับแก้วแหวนเงินทองต่อเงินต่อทองต่อทรัพย์ต่อจกต่อรับเนอใส่เข้าไปนะครับเป็นเครื่องไทยเครื่องซื้อมาแต่ยกขึ้นได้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 หรอได้หรอได้แล้วหรอ ดีกานี่เป็นไอ้กัมเนี่ยไม่ very excellent ว่ะ infinity เยี่ยมครับขอบคุณมากครับ
เด็ดเลย ไปหาซื้อ
สัพเพภูตาสจิตตกาอาจิตตกาอาวสะเกหาวิหารติฐาเนสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจตุขอทรัพย์สัตว์ทั้งหลายทุกส่วนนาล้วนเป็นเปื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันจะหมดอยู่เสียงจึงได้มีความ
ปวดหัวนะคะ ไม่ต้องเตรียมการใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ใช่
QDHouse เตรียมให้เราหมดเลย ประทับใจมากค่ะ
ประทับใจจบที่เดียวค่ะ QDHouse นะคะ
อ่าโอเคค่ะ
<laughs> เลิศมากค่ะ
ที่อยากได้บ้านสวยและก็ดูดี มีความหลากหลายไม่เหมือนใครใครบ้านที่คุณฝันราคาดีๆต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น อยากได้บ้านรสนิยมดีๆ มองมาถึงนี้ไม่เหมือนใครใครบ้านที่คุณฝันดีไซน์โดนใจ ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น
QDHouse บ้านที่สะท้อนรสนิยมในตัวคุณ คลิก qdhouse.co.th